เอาล่ะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม เอ่อ ช่องสายแจกครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมปลูกผักนะครับ เราไปดูดิมีอะไรไหมแต่ผมเจอ FC คนนี้คนนี้เบคอนเบคอน เดี๋ยวมีเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีอะไรไหมไม่มีเลย คนดูผมได้มาเยอะเลย กดหัวใจไว้ด้วยจะได้ไม่หาย โอเค ไปปลูกผักกัน น้องเขาเป็น FC พี่นะ ปลูกผักกัน ขอโทษด้วยเสียงไม่ค่อยดี แป๊บนะ เดี๋ยวบอกน้องอะไรเอาล่ะ มาเล่นกันต่อ มา เอ้ยเดี๋ยวจบคลิป หนึ่ง อ่าจบจบคลิปพี่ให้ด้วย โอเค เดี๋ยวน้องมา ไปเรามาปลูกผักกันต่อ บอกเลยเครื่องผมโคตรแหลกอะ ไปขายแป๊บ เครื่องแหลกอะ ขายทั้งหมด แต่มันไม่ขายที่พี่หัวใจนะ โอ้ นี่แหละคือสวรรค์ โอ้โอ้ย เพลงโคตรบ้าเลย เอ้ย ไง รู้สึกแหลกแปลก พื้นที่พี่แทบไม่มีแล้วต้องลบพื้นที่ละ แค่นี้แหละแหลกละ โอเคทั้งหมดเลย โอ้ ชิว หืม โอ้โอ้โอ้โหแหลกแหลก ต้นมะพร้าวพี่ไก่โตละ เห็นพี่อุ้ย เยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ให้ให้น้องดีกว่า มันให้ยังไงอ่ะ พี่จะให้น้องทำไงอ่ะ มันกดบอได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าออกใหม่ เดี๋ยวเราเราไปเจอเกมใหม่แบบ
อืม อืม
ไปไปไปเดี๋ยวออกใหม่ครับ มาละ โอ้ โอ้ เอ็ม เอ้ย เดี๋ยว ให้น้องดี มังโก้แล้วกัน โอเค กดได้ละ มันยังแหละ เอาไปน้องชาย ขายซะ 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 ดีมากน้องชาย ไออันไป คนพี่ได้นี่มันโอ้โห น่าจะขายได้หนึ่งแสน โอ้เสียงโคตรโฆษณา เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แน่นอน เดี๋ยวขอปิดเพลงแป๊บ เฮ้ยเพลงมันกวนใจจริงๆ เออ อู้ไม้ไผ่พี่ เอาให้น้องเป็นชุดดีกว่า เออเออเออ สองสองสามสองสามสาม สอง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  ให้น้องหมดเลยอะ น้องน้องชายน้องชาย น้องชาย ให้น้องหมดเลยเว้ยไปน้อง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  ดีมาก พอดีบ้านรวยเกิน เอ๊ะ โอเค มันยังเหลืออยู่แป๊บนึงอ่ะ อีกนิดนึง เฮ้ย ต้นไผ่ เออเออเออ มาขายกันต่อ อุ้ยอ้าวอุ้ยไอ ซื้อไหมหมด โอ้ เราไปกันต่อ เฮ้ยโกลเด้นว่ะ เออเอ๊ะ อ่ะ มันเกิดไม่ได้อะเออ โอ้พี่ได้โกสตรอเบอรี่ มันแวววับมาก เอ่ม แต่พี่ว่าอันนี้สวยกว่านะ ถามว่าอะไร นี่ไงนี่ไงสี่หมื่นเลยนะ เดี๋ยวไม่เชื่อ ดูดูดู ปึ๊บ เอิน สี่หมื่นอะ แต่งงานดอกไม้แต่งงาน <laughs> เลยอะ โอเค ก็นั่นแหละแต่ที่รู้ๆพี่ไม่ได้ใช้โปรแล้วกัน นั่นแหละ เออ ไม่ได้ใช้โปรเด้อ เออ ทำไมพี่รู้สึกแปลกๆวะ เอ๊ะ พี่เก็บมาทั้งชีวิตเลยนะเว้ย <laughs> น้องไม่รู้ถึงความแรงของพี่หรอก เด้งออกเกมโอ้โห เดอะสองเกมพี่ยังเข้าไม่ได้น้องคิดดู ไอฮะ ปะกัวปะกัว ทำไม hitbox มันสูงจังวะ เอ๊ะมันเอ๊ะมันก็กากนี่หว่า มันก็ไม่ได้สูงนะขนาด นั้นมาต่อนี่ต่อต่อต่อ อ๋อมันมีข้างล่างด้วยไงมันก็เลยแบบดูน้อยไง เดี๋ยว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 มันมันมันทะลุไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรไหม โอ๊ยปั๊มกิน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  แทบไม่ได้ไอ้อ่ะ ใช่ โอเค เอ๊ะ เอ๊ะปั๊มกินเสร็จละไปทำ quest กัน ปับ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  ตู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  เอ้น้อง FC พี่เอง อูเออาอูโออา อูเออาอูอา แต่น้องเขาเล่นปกติ นี่ quest เออ เมื่อยแขน โอ้พี่เคมเลย โอ้โห แล้วคือมันได้อะไร สองเคมแพ็ค อย่างนั้นเหรอไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ เอ้ยแหลกแหลก โอ้ มานี่ โอ้โอ้โอ้ เพื่อนแม่งโอ้โหกระบองเพชรโคตรพ่อโคตรแม่กระบองเพชร มันให้บ่ได้ งั้นเอาเป็นตรงแถวๆนี้กัน อ๋อมันซุ่ม อุ้ย โอเคได้เลย ไม่ได้เข้า ปั๊มกิ้งเหรอ เอาไป แต่ผมของพี่ก็ให้ไม่ได้ โอเค เจ๊แอนนูไปใช่ไหมใช่ไหมใช่ เอิมก็หมดละนะก็ จบคลิปละ สิบนาทีพอเดี๋ยวคลิปยาวเกิน โอเค พอดีน้องเขาอยากออกคลิปกลับมานะ ก็พี่ก็ไม่อยากทำ โอเคจะจบคลิปละ แต่ยังไงก็จะให้น้องเขาอยู่ละอะ เอาไปให้นี่ไป น้องเขาไม่เอาหรอมั้ง น้องอยู่ไหนอะ พี่ชายน้อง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 อันนี้พี่อันนี้พี่น้อง น้องน้อง เฮ้ยน้องน้องน้อง โอ้ มามามา เอาละไป ให้น้อง ตึ๊บไป โอเคก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิปของผมกับเจอ FC นะ เออโอเค จบตาแมง